ความรู้จะสร้างภาษาสำหรับสื่อสารกับผู้อื่น หากไม่มีความรู้หรือมีความรู้แต่เฉพาะด้าน เราจะตั้งคำถามกับทุกๆเรื่อง และนั่นก็คือปัญหาของเรา ไม่ใช่ปัญหาของผู้อื่น ยุคศิวิไลคือภาษาพูดไม่ใช่ภาษาเขียน เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรย จะไม่มีความหมายเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง ดังนั้นสติปัญญาของคนแต่ละคน จะไม่สามารถทำความเข้าใจและเข้าถึง ภาษาพูดหรือแม้กระทั่งภาษาเขียนในลักษณะเดียวกัน คำว่า ยุคศิวิไลสำหรับแกะดำคัมภีร์ชีวิต คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับสมัยนี้ เพราะความคิดและความรู้ของผู้คนส่วนใหญ่ จะไม่สอดคล้องกัน และก็สร้างปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่ก็คือปัญหานั่นเอง อยากให้ท่านใช้เวลากับการเป็นอยู่ของท่าน และความคิดของท่าน มากกว่าไปเที่ยวถามคนอื่นแบบด้อยค่าเขาแกะดำคัมภีร์ชีวิต
อะไร อะไรกัน ทั้งใจ ทำใจหรือต้องทำใจ ทำใจ คือความสงสัยของฉัน ยุคศิวิไล ยุคศิวิไล วันต่อวันที่ฉันได้แต่คาดหวัง ด้วยความตั้งใจ ศิวิไล ใครๆก็ต้องปรับตัว ยุคสมัยที่ใครช้า หรือพลาดท่าก็จะโดนย่ำเหยียบยุคศิวิไล ยุคศิวิไล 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 ยุคศิวิไล